มาแล้วนะครับ น้องกำลังจะเดินเข้าบ้านแล้วนะครับ มันจะชนไหมเนี่ย เอาชนกำแพงครับ เอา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 เบรกได้ไหมเนี่ยไอ้อีกนิดเดียวอุ้ยเลี้ยวได้ครับ เลี้ยวได้ด้วยนะครับทุกคนดูสิ
โอ้โห อย่างเท่อะครับ
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Volkkubtv
วันนี้พี่โฟจะมาทำอะไรครับ
บ้านหอยทากครับ
ว้าว ดูนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ มีกล่องกระดาษนะครับ สกอตเทปนะครับ แล้วก็กรรไกร แล้วก็กระดาษสีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ กล่องนี้ได้มาจากเป็นกล่องพัสดุนะคะ เรามา reuse ใหม่นะครับ มาตกแต่งเป็นบ้านพี่ snail นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ พวกเราจะห่อกระดาษกันก่อนเลยนะครับ
พวกเราจะต้องใช้กรรไกรนะครับ มาตัดนะครับ
ตอนแรกนะครับ เราจะห่อกระดาษเหมือนห่อของขวัญนะครับทุกคน เราห่อตรงส่วนด้านบนก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราขอของขวัญนะครับ
นี่เห็นไหมดูครับ นี่สวยงาม ตรงนี้จะมาม่าจะทำเป็นหลังคามันครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ของดีนะเนี่ย
ใช่แล้วมันเป็นกล่องดีเราเอามา reuse ใหม่ไม่ต้องทิ้งนะครับ กระดาษสีสีเนี่ยก็เป็นกระดาษที่พี่โฟกใช้ตั้งแต่พี่โฟกเด็กๆเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้กล่องสี่เหลี่ยมสีแดงมานะคะ ทุกคน ต่อไปตัวนี้นะครับมาม่าก้อยก็จะเอาสีฟ้านะครับ มาห่อให้หมด เรียบร้อยนะคะ บ้านพี่ snail ของเรา ว้าว ตกแต่งสวยงามมากเลยใช่ไหมพี่โฟก
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาทำนานไหมครับ
นานมาก
นานมาก เดี๋ยวต่อไปนะคะ พวกเราจะมาตกแต่งบ้านเขาให้สวยงามน่าอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เรามีอะไรบ้าง รั้วรั้ววางไว้ไหนดีครับ รั้ววางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มีสเก็ตบอร์ดด้วยอะเผื่อเขาเล่นใช่ไหมอ่ะสเก็ตบอร์ดตรงนี้แล้วก็มีหญ้าด้วยนะครับ ตรงนี้หญ้า มีอะไรอีกอะครับมีรถตักด้วย
รถ
รถตักอยู่ด้านหน้าเลยครับ แล้วอันสุดท้ายมีอะไรครับเนี่ย มีอาหารด้วย นั่นก็คืออะไรครับ
กล้วย
กล้วย เอากล้วยไว้ในบ้านเลยครับ อ่า นี่สวยงามนะคะพี่โฟก
ค่ะ
นี่สวยงามนะครับ บ้านพี่ snail นะครับ เหมือนศาลเจ้าเลย เหมือนศาลเจ้าพ่อเลยอ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับมาม่าเอาพี่ snail มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันอยู่ในกล่องนี้นะครับ ทุกคนดูสิ เฮ้ยพี่โฟกอยู่ พี่ snail มันติดอยู่หลังคาเลยอะตัวใหญ่มาก
กับ
พี่โฟกลองจับดูดิ
ไม่
เฮ้ย ทุกคนดูสิ ดูหน้าเขาสิ อุ๊ย เขามีหนวดด้วยนะทุกคนดู
ไหนครับ
พี่โฟกมาดูใกล้ๆตรงนี้เห็นไหมครับ พี่โฟล์คดูอันนั้นมันหนวดเขาหรือว่าอะไร เขาเหรอครับ
เขา
เรามีสองตัวนะครับ ขนาดไซส์ใหญ่มาก ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ snail นะครับ มากระดึบกระดึบหน้าบ้านที่เราตกแต่งให้เขาดีไหมครับ
ครับ
มาดูว่าเขากระดึบกระดึบเข้าบ้านเราหรือเปล่า ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแต่ห้ามเปิดตรงนี้นะครับ
เปิดมาแล้วอุ้ยโอเค พี่ snail ออกมาจากกล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาม่าจะจับพี่เขาไปอยู่บ้านแล้วนะครับ โอเคนะทุกคน เป็นกำลังใจให้มาด้วย อืมอืออืออ่ะ
ทุกคน เป็นกำลังใจให้มาด้วยนะครับ
อือ อ่ะอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ ติดแน่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ติดแน่นมากตัวเล็กอะ
โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เขาออกมาอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะคะพี่โฟว่าเขาจะออกมาแล้วเขาก็จะเดินไปทางไหน โอเคไหม
โอเค มันไม่ขอเล่นฟิงเกอร์บอร์ด
นี่มาแล้วนะครับ นี่มี fingerboard ด้วยนะ snail อยากเล่นไหม ดูครับ
เขานิ่งมากเลยนะครับ
เขานิ่งมากเลยอ่ะเขากำลังงงนะว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่เห็นคุ้นเลย เจ้าตัวใหญ่ออกมาแล้ว เจ้าตัวใหญ่ชื่ออะไรพี่โฟตั้งชื่อให้เขาหรือเปล่า น้องอะไรนะครับ
น้องคุกกี้
ชื่อน่ารักน่ากินจังเลย
อันนี้พี่คุกกี้ พี่แอปเปิ้ล ติ๊กติ๊กติ๊กตัวเล็กเริ่มออกมาแล้ว
ไหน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 โอ้ตัวเล็กมาแล้วนะครับ เขาเลื่อนมานะคะทุกคน
เออเขาเล่นหมาครับแต่ตัวเล็กไม่
ตัวเล็กยังกลัวอยู่นะครับ อยู่นี่ลองเดิน
ดูนะครับ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ
นะครับ อืม
อือหือดูเคยดูไหมครับว่ามันชนอันนี้ไหม
เลื่อนมาอีกนะครับ <laughs> แกล้งเขา
มามาอยากแกล้งเขาสิ
มันจะชนไหมเนี่ย เอาชนกำแพงครับ เอาเอาเอาเบรกได้ไหมเนี่ยไอ้อีกนิดเดียวอุ๊ยเอาเลี้ยวได้ครับ เลี้ยวได้ด้วยนะครับทุกคนดูสิ
โอ้โหอย่างเท่อะครับ
เลี้ยวได้ด้วยนะ เจ๋งไหมล่ะ
อืมเจ๋งอะ
มาแล้วนะครับ น้องกำลังจะเดินเข้าบ้านแล้วนะครับ พี่บอกว่าน้องใช้เวลานานไหมครับ
นานมากเลยครับ
<laughs> หอยทากสู้สู้
สู้หอยทากสู้สู้ตัวใหญ่สู้สู้ตัวเล็กไม่สู้
ตัวเล็กไม่สู้ตัวเล็กอยู่อย่างเงี้ยนะครับ กลัวเฮียโฟกเฮียโฟกชอบแกล้งเขาอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ
ไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า
ไปแล้วนะครับ กระดึบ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 
ไม่น่าเชื่อมาว่ามันจะเข้าไหมครับ
นี่น่า เข้าไปแล้วแต่มัน มันเลี้ยวได้ด้วยเนี่ยครับ มันฉลาดมาก มันเห็นเป็นกล่องกล่องสีสีมันอาจจะคิดว่ายาพิษหรือเปล่า นี่มันเลี้ยวนะครับเลี้ยวออกมา ไม่อยากเข้าบ้าน ไม่อยากนอน นี่เข้าไปแล้ว มันจะชนบ้านเราแล้วโฟก
ไม่ตู้
โหน้องเข้าไปแล้วนะครับทุกคน นี่สุดยอดไปเลย เป็นไงบ้างคะพี่โฟกวันนี้เราทำกิจกรรมสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะหมามาก้อยนะครับและพี่โฟกนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
บ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะคะ Snail สู้สู้ Snail สู้สู้